เราจะมาลงรองพื้นด้วยเลฟลอนฝาดำนะคะ ตู่ใช้เบอร์หกนะคะ แต้มไปที่ ห้า จุดบนใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมทาไปที่ลำคอของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้หน้าลอยนั่นเอง แล้วก็ใช้แปรงแต่งหน้าของเราเนี่ยนะคะ เป็นแปรงรองพื้นนะคะ ก็เกลี่ยไปที่ใบหน้าของเรานะคะ ให้เรียบเนียนเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ทาไปที่ใต้ตาของเรานะคะ เพื่อแก้รอยดำใต้ตาของเรานั่นเอง ต่อไปนะคะก็ลงแป้งพัฟนะคะ แต่ว่าตู่จะใช้แปรงเนี่ยในการเกลี่ยไปที่ใบหน้าของเรานะคะ เพราะว่ามันจะบางเบามากกว่า ต่อไปนะคะเราก็จะมา contour หน้านะคะ ก็ shading หน้าของเรานะคะ ให้เห็นหน้าเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสันดั้งของเรานะคะ หรือว่าจะเป็นบริเวณกรามต่างๆต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียนคิ้วด้วยที่เขียนคิ้วของ หนึ่งศูนย์สองแปด นะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าดินสอของเขาเนี่ยนะคะออกแบบมานะคะ ให้มีการแบบเขียนง่ายสุดๆเลยนะคะ เขียนไปนะคะ ตามรูปคิ้วของเราเลยนะคะ แล้วก็ใช้แปรงปัดนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้อายแชโดว์นะคะ สีน้ำตาลนั่นเองนะคะ ทาไปให้ทั่วเปลือกตาของเรานะคะ แล้วก็คัดเบ้าแบบเบาๆนะคะ ไม่ต้องหนักมากเหมือนสายฝอนะคะ แล้วก็ทาไปบริเวณใต้ตาด้วยนะคะ ทาให้ถึงหัวตาเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้อายแชโดว์นะคะ สีแดงนะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาของเราเลยนะคะ แล้วก็ทาไปที่ใต้ตาของเราด้วยนะคะ ทาให้ถึงหัวตาอีกเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอายไลเนอร์แบบดินสอนะคะของ หนึ่งศูนย์สองแปด ตัวนี้นะคะ สีเขาชัดเจนมากๆ แล้วก็ทาแล้วไม่เยิ้มนะคะ ก็ทาให้ชิดกับโคนขนตานะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้อายไลเนอร์นะคะแบบเจลนั่นเองนะคะ กรีดตาของเรานะคะให้หางเนี่ยยกขึ้นมานะคะ นิดนึงนะคะ ไม่ต้องยกแบบเยอะมากไป ต่อไปนะคะก็จะเป็นอายแชโดว์สีดำนะคะ ทาไปที่บริเวณใต้ตาล่างของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาดัดขนตาบนนะคะ แล้วก็ขนตาล่างนะคะ แล้วก็จะมาปัดมาสคาร่าของ หนึ่งศูนย์สองแปด นะคะ รุ่นนี้เขาเป็นรุ่น Big Eye นะคะ คือปัดแล้วเนี่ยไม่ต้องติดขนตากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วเราก็จะมาปัดแก้มนะคะ ด้วยสีออกชมพูชมพูพีชๆนิดนึงนะคะ ทาไปที่ใต้ตาของเรานะคะ เพราะว่าเราอยากแบ๊ว แล้วก็จะมาทาลิปสติกนะคะ ด้วยลิปสติกที่มีสีชมพูนูดๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าในลุคสีดำแดงของเรานะคะ ถ้าใครที่ชอบนะคะอย่าลืมเข้าไปติดตามตู่ได้นะคะ ที่แฟนเพจ Soundtiss Makeup By นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ